การใช้คำบุพบทในภาษาไทยน่าจะมีปัญหาและความเข้าใจที่ต่างกัน ตั้งแต่สมัยที่การศึกษาของราษฎรยังไม่แพร่หลายทั่วถึง ผู้ที่มีความรู้แตกฉานจึงมีเฉพาะผู้ได้บวชเรียนจากสำนักวัดต่างๆ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรอบรู้ด้านภาษาอย่างลึกซึ้ง มีพระบรมราชาธิบายว่าด้วยลักษณะใช้ กับ แก่ แต่ ต่อ ใน ยัง น่าจะเป็นเพราะมีผู้ใช้คำเหล่านี้ไม่ถูกต้องเป็นนิจ ทรงอธิบายและยกตัวอย่างการใช้ไว้เป็นประโยชน์ยิ่งมาจนปัจจุบัน เช่น บุตรร่วมสุขทุกข์กับบิดามารดา โคกับเกวียน ให้ศีลให้พรแก่ อนุเคราะห์แก่ แจ้งความแก่ ร้องเรียนแก่ ลงโทษแก่ กรมการฟ้องต่อลูกขุน ณ ศาลหลวง กราบทูลต่อเจ้าต่างกรม ถวายพระพรแด่พระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวง ตามตัวอย่างที่ทรงอธิบายนี้ คำบุพบทบางคำก็ใช้แทนกันได้ เช่น ต่อ แด่ ใน เป็นต้น กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย